Hobby Bear สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่น คุณเล่นหรือใครๆก็เล่น วันนี้นะครับผมจะมารีวิว เจ้านี้ครับ Figure-rise Standard Kamen Rider Hibiki ครับ ฮิบิคินี่เป็นตัวโปรด ของผมเลยนะครับ เขาเป็นโอ้นี่เป็นยักษ์เนาะผสมกันกับเป็น Kamen Rider เฮ้ย เป็น Kamen Rider ที่เท่และดิบในตัวเลยครับ และที่สำคัญนะครับ เจ้าตัวเนี้ยพลาสติกเนี่ยทำออกมาเป็นแบบว่าสีเหลือบม่วงๆนะฮะ สวยดีสวยดี แถมมือมาให้หลายคู่ด้วย และแถมกองมาให้อีกต่างหาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไป unbox ดูข้างในเจ้านี่กันดีกว่าครับ ไปดูกันเลยไปดูกันเลยไปดูกันเลยครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องเจ้าฮิบิคิกันนะครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไง ไป ดูกันเลย โอ้เปิดมาอย่างแรกก็เจอสติกเกอร์เลย สติกเกอร์เยอะจัง นี่นะครับแผงแรก อันนี้น่าจะเป็นกองนะครับ แล้วก็สติกเกอร์นะฮะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นช่วงเอวกับ ช่วงหน้าอกนะฮะ เขาก็แยกสีกันมาให้เลยนะเนี่ย อันนี้เป็นที่แปลงร่างของฮิบิคินะครับ เห็นไหมเอ่ยอันเล็กๆแล้วก็ดูด้านหลังนี่ อันนี้เป็น part ที่เอาไว้เล่นกับกระบองไฟนะครับ โอ้ยดูหัวกระบองสิครับ เห็นไหมเนี่ยในกล้องไม่น่าจะเห็นแน่เลยเนี่ย รายละเอียดออกมาดีมากเลยครับ เป็นหัวยักษ์นะครับ สวยเลยฮะ แล้วก็แผงต่อไปเป็นแผงมือนะฮะ แถมมือมาให้เยอะเลย ดูหน้ากากของฮิบิคิทำออกมาเป็น part ใสนะครับ สวยฮะ นี่ไง part ที่ผมบอก เห็นไหมมันจะออกเป็นสี ดำๆเหลือบๆม่วงๆสวยดีครับสวยดีสวยดี ชอบการลงสีนี้มากเลยอะ่ะแล้วก็อันนี้เป็นสติกเกอร์ แล้วก็แผงต่อไปน่าจะเป็นช่วงขานะครับ เป็นเหลือบๆม่วงๆเหมือนกันเอ้ยสวยแล้วก็แผงด้านหลังเป็นจอยนะครับพวกจอยข้อต่อ แล้วก็อันนี้เป็นฐานน่าจะได้ ตั้งทั้งตัวหุ่นแล้วก็เอาไปตั้งกองนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นวิธีการตัด แผงนะครับ แล้วก็คู่มือครับ artwork ข้างหน้านี่สวยมากเลยอ่ะ มาเรามานับแผงกันดีกว่ามีทั้งหมดกี่แผง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 แผงเองเหรอ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 แผงนะครับ ผมนับรวมกันไปเลยระหว่างแผงตัวกับแผงฐานนะครับ แล้วก็แถมสติกเกอร์มาให้ 2 อัน แล้วก็วิธีประกอบเนี่ย ไม่น่ายากครับ เหมือน Figure-rise ทั่วไป นี่ ดูข้างหลัง มันเล่นได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ สวยอยู่สวยอยู่ เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปประกอบเจ้าฮิบิคิกันดีกว่าครับ ไปประกอบกันเลย ตะแดนแล้วเราก็ต่อเสร็จแล้วนะครับ กับเจ้า kamenrider Hibiki นะครับอ๋อสวยใช้ได้เลยครับอ๋อ ตัวเขาจะเหลือบๆเห็นไหมครับ จะออกม่วงไม่ม่วง จะออกดำไม่ดำนะครับ ผมว่าสวยดีนะ ผมชอบสี body เขานะครับ สวยดี เห็นไหมฮะ จุดขยับโอเคเลยครับ แน่นใช้ได้ น่าจะโพสท่าเท่ๆได้เยอะเลยครับ ของที่ให้มาด้วยก็จะมีกองนะฮะ อันนี้ ที่เอาไว้ใช้ตอนถ้าไม่ตาย แล้วก็ มือที่ถือ ที่แปลงร่าง รู้สึกจะเป็นส้อมเสียมนะครับ ไอ้ที่มันเคาะแล้วมันงิ้งงิ้งอ่ะ แล้วก็อันนี้ มือ ท่าที่ฮิบิคิชอบทำนะครับ อันนี้ให้มาอันเดียว แล้วก็มือแบบกลางนิ้วนะฮะ เห็นไหมฮะ ให้มาซ้ายขวานะครับ แล้วก็ มือถือไม้กลองนะฮะ ให้มาซ้ายขวาเหมือนกัน แล้วนี้ part ไฟนะครับ ที่เอาไว้เล่นกับไม้กลองนะครับ ให้มา2อันนะฮะ หมดแล้วก็ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวเราไปจัดท่าเท่ๆให้เจ้าฮิบิคิแล้วมาดูกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับ กับเจ้า Figure-rise Standard Kamen Rider Hibiki ตัวนี้ เฮ้ย สวยยกนิ้วให้เลยครับ นี่ขนาดต่อดิบๆ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ยังได้ขนาดเนี้ย สวยครบในกล่องเดียวเลยครับ จบ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงบ้าง ชอบเหมือนผมไหม ไงคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้นะครับสำหรับวันนี้ Hobby Bear ขอลาไปก่อน ก่อนจากกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่อง Hobby Bear ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่เทปหน้าครับ โอช บ๊ายบาย Hobby Bear